สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โซเชียลเอ็นดู หนูน้อย ไหว้ย่อหน้ากล้องวงจรปิด ขออนุญาตให้สี่ชีวิตหลบฝน เห็นแล้วใจฟู เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้ TikTok พี ดอท พี โอ เอ หนึ่งแปด โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด พร้อมเขียนแคปชั่นว่า น้องน่ารักมากมาหลบฝน ไหว้ขออนุญาตหลบฝน ยินดีมากๆ เห็นกำลังจะลุยฝนกลับ เลยรีบเอาเสื้อกันฝนไปให้ แค่ให้ก็สุขใจ การสอบถามไปยังเจ้าของคลิป คือนายพุทธิพาอายุ ยี่สิบหก ปี อยู่ที่ร้านเล็กการยางกล่าวว่า เหตุการณ์นี้น่ารักดี เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ขณะที่ฝนกำลังตกมาอย่างหนักมีครอบครัว พ่อแม่และลูกอีกสองคน รวมเป็นสี่ชีวิต ขับรถมอไซค์ โดยมีรถเข็นพ่วงท้าย เพื่อให้แม่กับลูกๆ นั่งโดยสารมาด้วย เปียกฝนและมองหาที่หลบฝน นายพุทธิพันธ์กล่าวต่อว่าเมื่อขี่รถไปที่หน้าล้างยานของตน เห็นว่าร้านปิด จึงเลี้ยวเข้าไปเพื่อขอใช้พื้นที่พาครอบครัวหลบฝน ทันทีที่จอดรถหลบฝนที่หน้าร้าน หนูน้อยคนหนึ่งก็ลงจากรถมาเดินและเห็นกล้องวงจรปิด จึงย่อในหน้ากล้องอย่างสวยงาม คงบอกว่าขออนุญาตให้หนูและครอบครัวใช้พื้นที่หลบฝน ผู้โพสต์เห็นแล้วเกิดความประทับใจ น้องและครอบครัวมาหลบฝนประมาณ สี่สิบ นาที กระทั่งผู้เป็นพ่อกำลังพาครอบครัวกลับ แต่ฝนยังไม่หยุดตก เจ้าของคลิปเลยเอาเสื้อกันฝนมามอบให้ ทั้งครอบครัวไหว้ขอบคุณของร้านด้วยความจริงใจ และขอบคุณอีกครั้ง ตอนที่จะขี่รถพ่วง พาทั้งสี่ชีวิตกลับไป หลังจากคลิปถูกเผยออกไปชาวเน็ตแห่ชื่นชมสองฝ่าย เฉพาะหนูน้อยมารยาทงามกับครอบครัว และผู้โพสต์ที่มีน้ำใจอาทิ พ่อแม่สอนน้องได้ดีมาก ไหว้ย่อถอนสายบัวสวยมากลูก แค่ยกมือไหว้และพูดคำว่าขอบคุณ ก็ทำให้เห็นแล้วใจฟูแล้วมีพลังบวกมากขึ้นเยอะเลย ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ